ไม่รู้เข้าใจผมไม่รู้ว่าผมเข้าใจถูกหรือเข้าใจผิดแต่ละอย่างเนี่ยคือมันมีสีสันที่พอกอยู่นะครับก็เลยไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะครับหลายตัวอย่างคุณภาพนะแต่ละอย่างจะไม่เหมือนกันนะทุกผู้ชมนะครับอันนี้ก็จะเป็นเล็กไหล เหมือนกันนะครับอีกหลายอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะเป็นแก้วเป็นอะไรก็แล้วแต่นะท่านผู้ชมมันก็จะมีให้ผู้ชมได้ชมนะครับเป็นของศักดิ์สิทธิ์เป็นของล้ําค่าเขาเรียกว่าของเป็นดินก็ว่าได้นะนะครับถ้าเป็นของมีค่าอย่เยอะนะท่านผู้ชมนะฮะอีกหลายเงินยวงนะครับเป็นหลายเงินยวงก็จะเป็นอย่างนี้ รบรรยากาศที่วัดข้านล่างก็ได้เป็น่างน,นะครับชมได้ชมบารมีต่างๆนะครับที่อยู่ที่นี่